ไป
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เสียงอะไม่ต้องไปอายเสียงเหมือนเราอายเสียงตัวเองอยู่เลยอะ ปล่อยมาให้เต็มที่เลยเสียงถ้าเราหลบเสียงในได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องไปออมมันให้มันแบบเบาลงถ้าแบบ ออมถ้าเสียงเราหายไปหมด ปล่อยตามสบายเลย
เรียกร้องสู้มานานแล้วผม
ไม่สูงนะโอ๊ตที่ฟังวันนั้นนะไม่สูงเลย
ไม่ ที่ถ้าเรียกเราจริงๆนะสู้มัน ผมฟังอะไรผมก็ว่าเอ้ยทำไมมันไม่เป็นอะไร
สรุปวันนี้ที่มาในห้องนี้ได้เรื่องอะไรกันบ้างวันนี้
ได้เรื่องตัวน้อยครับ
ตัวโน้ตแบบไหนบ้าง
โดเรมีมี
เอาโน้ตไปกลับไปและกลับ
ครับ
แล้วก็ได้ ความรู้คำว่า octave ใช่ไหมมันแปลว่าอะไรไหมไหนพี่ทีมช่วยขยายให้ทีนึงก็ได้ ถ้าสงสัยพี่ทีมขยายหน่อยนิดนึง
คืออะไร ไม่เคยได้ยินเลย
octave
Octave ก็คือเหมือนเอาเลยโดเรมีฟาโซลาทีโดโน้ตตัวแรกกับโน้ตสุดท้ายที่ร้องโดมันเป็นโน้ตตัวเดียวกันใช่ไหมลูกมันคือโน้ตโดเหมือนกันแต่ว่ามันโด โดเนี่ย มันห่างกันอยู่ระดับมันห่างกันอยู่ความห่างมันอยู่เท่าหนึ่งพอดีก็คือ8ตัวพอดี
มันห่างอะไร
มันจะเหมือนเรามาจบไปรอบหนึ่งพอดีลูกแต่ว่ามันเป็นรอบหนึ่งที่มันสูงขึ้นไปมันจะไม่แบบโอ้ โห โด มันจะขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่า octave คือมันเป็นโน้ตตัวเดียวกันแต่ระยะเสียงมันจะ
ห่างกัน
ไม่เท่ากัน มันจะสูงกว่าระยะเสียงมันจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าก็ได้ เรียกว่า octave
ออกเซเข้าใจยังทีนี้
แต่เมื่อกี้ขอเสริมครูเจตหน่อยตอนนี้ ครูเจตไม่ได้สอนไล่โน้ตนะลูกแต่ครูเจตสอนอะไรฝึกความอะไร
ก็ ความแบบ
สอนที่ในการอะไรจำอะไร
จำตัวโน้ต
จำโน้ตเราไม่ต้องใช้ในวิชาเราไม่ต้องใช้ในการจำโน้ตอย่างเดียวก็ได้เราใช้ในการจำการเรียนหรือว่า
ได้อย่างอื่นอ่ะอย่างครูก็สอนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย
การ
A alpha B bravo C cat C cat B bravo A alpha ก็ได้
ก็คือการฝึกที่การจำก็คือเราควรจะแยกเป็นรายมา
หมดเลย จากส่วน
แยกเป็นส่วนๆใช่ไหมเป็นสัดส่วนอย่างที่คุณเจตว่าถูกไหมแยกไปทีละนิดให้เราจำให้มันได้ง่ายขึ้นถูกไหมลูก
ครับ
นั่นแหละเราต้องจับประเด็นให้ได้นะลูกนะโอเคไหม
ครับ
ได้แล้ววันนี้ได้แล้ววันนี้ได้แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวกลับเหมือนกันแล้วบ๊ายบาย
มาแล้วแหละ
วันศุกร์นี้เขาไม่ได้เรียนพิเศษแล้วกินข้าววันศุกร์นี้ค่ะเรียนที่ เดียว
จริงเหรอไป
ค่ะก็วิ่งเก็บไปแต่เช้าเลยอ่ะ
ถ้าเกิดวันศุกร์จะเห็นพี่อยู่อ่ะจะให้อะไรพี่ดี
ได้เรียน
โอ้โห เฮ้ย โอ้ยมีอะไรวะ
ก็มีแค่ความรู้สึกนะคะ
ไปบอกแหมพูดเป็นรับลมคมในให้หมูใหญ่เลย ไม่รู้รีบกลับไปไหนไม่รู้เดี๋ยวตามคุณพี่ต่อนะ
ค่ะ
กดฟังลูก
ตามกดสั่นเลย
ฟังลูกนะ พอแล้วลูก